สามเกลอเจอ
เค
เบื่อ GTA กันแล้วมั้งเนี่ย
ผี
ไม่ก็ลองเกมอื่นหน่อยไม่เล่นเหรอเติ้ล
ก็ลองกันไปก่อนถ้าสนุกบอก
ไม่มาเล่นได้รอบเดียว
โหลดไอ้นี่มานี่ Left 4 Dead อ่ะ
โอ
เอาละ
้
กูมีอยู่นะ Left 4 Dead อะ
มี
อ่ะเข้ามางั้นเข้ามาเล่นกัน
เข้าเหี้ยอะไร
อ่ะมา
มาเล่น
เฮ้ยไอ้เหี้ยหัวล้านใครเนี่ย
โหเมาส์เลย
เนี่ยมันมืด
นี่ ดุยเองนี่ดุยเองนี่ดุยเองเนี่ยนี่
คือดูหัวล้านเหรอแล้วคือตัวกูเป็นยัง
ทำไมกระโดด
ดุยที่ยืนเนี่
ไงอ่ะ
แล้ว
ยดุยยืนอยู่ข้างบนน่ะ ไหนใครเป็นใครไหนใครเป็นใคร
ทำไมกระโดดแล้วต้อง
ไอตัวกระโดดอะคือไม
stream ดิ stream ดิ
ใช่ฉันเอง
stream ไงอ่ะ
ทำไม ทำไมกระ <laughs> เป็นผู้หญิงหัวล้านเฉย
แป๊บนึงถ้าจะกด
กด stream นี่
stream ไงวะ
กดยังไงอะ
stream ในนั่นเหรอ ในอะไรวะ
หน้าจอเนี่ยเหรอ
ในดีเออใช่
อ๋อใครจะ stream อะ
เอาเลยใครก็ได้
อ่ะ
อ่ะโอเค
กดแล้ว
บอก
ทำไมกระโดดแล้วมันต้องกางปีก
เดี๋ยวอันนี้คือตัวไมค์ผมสั้นแล้วคือตัวกูเป็นแบบไหนก่อน
เป็นแบบนี้
สั้นเหมือนกัน
โอ้โหเหี้ยภาพ
เหมือนกันอ่ะ
หันมาดิหันหน้ามาดิ
เฮียตัวมึงยังน่ากลัวเลยอ่ะ
โอเค
เอ้ยแล้วดุ๋ยไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ที่เดิมก่อนอยู่ที่เดิมก่อนใจเย็นอย่าตื่นตระหนก อย่าตื่นตระหนก
ไหน <laughs>
เฮียมันมืดมากเลยอ่ะ
มามามา มามานี่มานี่
ไหนอะอ๋อ
หลุยเคยเล่นไอ้นี่ป่ะไอ้เคาน์เตอร์อะ
แล้วคือมันเป็น
เฮ้ยไปทางไหนเฮ้ยไปทางไหน
ที่มันเป็นซ่อนแอบอ่ะ
อ๋อเคยเออ map นี้นี่
เออลองเล่นดิ
มันก็คล้ายๆ map นี้มีอยู่ไหม
มึงรอกูด้วยรอกูด้วยมันมืดมากเลยอ่ะ
มา มามาภารกิจของเราคือ เราต้องเข้าไปในบ้านนี้
เอ้ยแบบเดี๋ยว
หาทางเข้าเหรอ
นี่ไงเจอแล้ว
โอ๊ยแป๊บนึงกูกลัวจริงจังนะเนี่ยกูไม่ชอบอ่ะ
ซึ่ง <laughs> บ้านนี้จะมีเจ้าของบ้านอยู่
กูไม่ชอบ
ก็อย่าให้เจ้าของบ้านตื่นแค่นั้นเอง
เอ้ยขออยู่ตรงกลางขออยู่ตรงกลาง
อุ้ยอุ้ยโหลดผีโหลดผี อุ้ยโหลดผีอุ้ยโหลดผี
เอ้ยขออยู่ตรงกลางไม่ขออยู่ข้างหลังมันไม่ขออยู่ตรงเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยตกใจ
อ่าให้เช็คมันให้เช็ค
เอ้ยไม่เอาไม่ขออยู่ข้างหลังขออยู่ตรงกลางแป๊บนึง
มึงละ <laughs>
<laughs> อย่าเดินก่อนดิ เหี้ยอยู่ไหนเนี่ย
โอเคโอเคใจเย็นๆอย่าตื่นตระหนก
เฮ้ยข้างหน้าคืออะไรเดี๋ยวนะ เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูกลัว
เฮ้ย ได้ยินเสียงแล้วไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย
อันนี้คือเสียงอะไรเนี่ย
โอ้ยมึงกูขำไม่ไหว
ได้ยินแต่เสียงไอ้พายหัวเราะ
เฮ้ยแป๊บนึง
กูขำเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงด้วย
ยังเจอเจ้าของบ้านยัง
แป๊บ
เอาแล้ว
มือมือกูสั่นจริงๆเนี่ยตอนเนี้ยเหงื่อชุ่มไปหมดแล้ว
เราต้องทำอะไรอ่ะ
นี่คือบ้านนี้เราต้องเข้าไปเอาตุ๊กตามันมีตุ๊กเอ้ยเราต้องหากุญแจก่อน
อะ ไหนไหน
ไม่เราต้องหากุญแจก่อนแล้วคือจะมีเจ้าของบ้านอยู่เจ้าของบ้านปกติเขาจะยังไม่ทำอะไรเรายกเว้นเขาโกรธ
แล้วคือเราต้องกดอะไร
ไม่คือพอเจออะถ้าเกิดเขาเดินนิ่งๆอ่ะเราไม่ต้องทำอะไรแค่เราออกห่างก็พอเขาจะยังไม่ทำอะไรแต่ถ้าเกิดเขาโกรธเมื่อไหร่เขาจะวิ่งไล่
แล้วคือเราต้องวิ่งหนีเหรอ
ซึ่งวิธีที่ทำให้เขาหายโกรธคือเราต้องเอาตุ๊กตาสีเนื้อยื่นให้เขา
แป๊บนึงอย่าเพิ่งเดินแบบอย่าเพิ่งเดินขอเพิ่มเสียงก่อนจะลดเสียงในเกม <laughs> กลัว
อย่าลกอย่าลก
<laughs> เสียงแม่งโคตรโลกเลย
เอ้ยเหี้ยมันน่า
กูนั่งขำน้ำตาไหล
อ่ะ
ไหนใครใครเอาไหมใคร
ไหนลองพูดลองพูดหน่อย
ฮัลโหล
ฮะ
พูดดังๆเลยดิ
ไหนใครไปใคร ฮัลโหลไม่ได้ยินเหรอ
<chuckles>
คุณลดเสียงเหลือ20อะตอนเนี้ย
ได้ยิน
ไหนเจสุรีโดดนะ คนอ๋อโอเค เจสุรีผมดำนะโอเค
อ่า
สุนีผมสีน้ำตาล
เออสีน้ำตาลสีน้ำตาล
รอด้วยรอด้วย
เฮ้ยเจซีข้างหลังอะ
เอ้ยแต่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ชั้นวางของเนี่ยข้างหลังอะมีชั้นวางของ
นี่
เฮ้ย
เห็นปะ
ข้างหน้ามีตุ๊กตาข้างหน้ามีตุ๊กตานั่น
เฮ้ย
ไหน
น่ะ
เออว่ะ
อันนี้คือตุ๊กตาสีเทานี่แหละอันนี้คือที่เราต้องหาถ้าเกิดเราเอา
เฮ้ย ไม้คืออะไรอ่ะ
ไม้เอาไว้เผาเชื้อเพลิงเอาไปต่อเชื้อเพลิงให้เอาไว้เผาไง
เฮ้ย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 
เจอเจ้าของบ้านเหรอเจอเจ้าของบ้านเหรอ
ไม่รู้กลัว
คือตุ๊กตาสีขาวเนี่ยเราต้องเก็บมาเผาเจ็ดอัน
เก็บเก็บไงอ่ะ
ถ้าจะไม่ผิดนะ เออเก็บแล้วกดคลิกซ้ายเก็บแล้วหนึ่งอัน คือมันจะถือได้ตุ๊กตาได้คนละอันนะ เก็บ
คนละ
แล้วมี
ไม้ไปหน่อย
ตัว
เอ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
เก็บไม้ไปหน่อยใครก็ได้เก็บไม้ไปหน่อย
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บไม้แล้ว
เจสุดีเก็บหน่อย อ่า
เก็บอ๋อ
โอเค เอาละ
เฮ้ยรอด้วยดิ
ถ้าเข้าประตูนี้ไปเราอาจจะได้เจอเจ้าของบ้าน
เฮ้ย
โอ้ย
แล้ว
เอานึงนึงเอ้ยเอ้ยอย่าเบียดอย่าเบียดดิ
<laughs>
<chuckles> มึงอะเบียดกูไอ้เหี้ย
ใจเย็นๆ อย่าโลกอย่าโลกใจเย็นๆอย่าโลกอย่าโลก
โอ้ยใจเต้นแรงว่ะ
ใจเย็นๆอย่าโลกอย่าโลก โอเคไม่มีอะไรไปอย่าเบียดอย่าบอกทางกัน
<chuckles> ไอ้เหี้ย
อ้าวล็อกเราต้องหากุญแจ
หาในนี้เหรอ
มาจากไหนอ่ะ
นั่นน่ะดิก็ถ้ารู้ก็หาไปแล้วสิ
แล้วกูเดินตามดุ๋ยไม่หยุดเลยอะ
ใจเย็นๆเจ๊เราต้องกระจายกันหากุญแจ
ไม่เอา
เจ๊เดินตามดุยไม่ได้
ไม่เอา ไม่กระจายอ่ะ
อุ้ยเชี่ยตกใจกำแพงไอ้สัตว์เอ้ย เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เราลงมาจากทางไหนนะลืม
โอ๊ย พอมึงมาใกล้ไฟฉายกู
อุ๊ย อุ๊ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ๊ย
อะไร
อุ๊ยเจอบันได
ไม่รู้ไม่รู้กูวิ่งได้เดี๋ยวไปมองซ้ายมองขวาด้วย
อ๋อ
โอเคประตูมันต้องหากุญแจเปิดเอ้าใครหายไปคนหนึ่งอ่ะอ๋ออยู่ยังอยู่
เนี่ย อยู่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 
พอโอ๊ย
โอเค
พอพวกมึงวิ่ง
เจ้าของบ้านน่าจะอยู่ข้างบน
พอพวกมึงวิ่งมาใกล้ๆ
ซึ่งเตาเผาอะเตาเผาคือห้องนี้เนี่ยห้องนี้คือเตาเผา เราต้องหากุญแจก่อน
ไม่กล้ามองอะไรในจอแล้วตอนนี้นอกจากหัวไอ้ดุ๋ยอ่ะ
<laughs> อะไรวะเนี่ยอยากเห็นตัวเองว่ะ
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
<laughs> ยังไม่ได้เล่นอะไรเลย
กูขำอ่ะ
ใจเย็นเรายังไม่ได้ทำภารกิจเลยโหไม่มีอะไรเลย ทำไมรู้สึกเหมือนมีคนเดินตามตลอดเวลาวะ บ้านหลังเนี้ย โอเคมา เรา ชั้นล่างเราน่าจะไม่มีกุญแจนะเจ๊เราต้องขึ้นไปหาข้างบนนะ
จริงปะเนี่ย
โอ๊ยกูหายใจไม่ทัน
จริง ฟ้าบฟ้า
โอ๊ย
บ
น้ำตากูไหลแบบ
ยังเรายังไม่เจอเจ้าของบ้าน
ไม่หยุดแล้วอ่ะ
อุ้ยทำไมอุ้ยโหลดผีอุ้ยโหลดผี <laughs> กระตุกอย่างนี้นี่ไงตุ๊กตาสีเนื้อเก็บไว้คนหนึ่งใครก็ได้
อะไรอ่ะ เก็บแล้วมีอะไรปะเนี่ย
ไหน
ไม่คือ
เฮ้ยข้างหน้าประตูคืออะไรอ่ะ
อะไรเจ๊พูดงี้ไม่ถูกต้อง
จบ
ล็อกคือไข่ในใครถือกุญตุ๊กตาสีเนื้อใครเจสุรีเหรอ
ใช่ใช่
ถ้าเกิดว่าเจ้าของบ้านโกรธเอาตุ๊กตาสีเนื้อให้เขานะ
ไอ้เหี้ย
อ๋อให้ที่มือเลยเหรอ
กดอะไรให้กดคลิกซ้ายให้หรือกด E ให้แหละสุ่มเอาดุ๋ยก็จำไม่ได้อู้
เอาไอ้
เฮ้ยใครเปิดประตูอ่ะ
ประตูเปิดได้ประตูเปิดได้ดุ๋ยเปิดเอง
เฮ้ยอะไรอ่ะ ไอ้สัส
แป๊บนึง
อู้เปิดได้สองฝั่งเลยไปฝั่งไหนดี
เลิกเล่นเลยได้ปะเนี่ย
เหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อไอ้เหี้ยไฟฉายตัด
โอเคเราจะไปทางไหนดีขวาซ้ายซ้ายดีไปทางขวา
มึง
เงียบทำไม
มึง กูหาที่แบบกูกับมึงเดินตามเอง
เหมือนเล่นคนเดียวอะ
อะไรมันจะมีอะไรต้องแชร์มาปะเนี่ย
ไปไหนไม่ได้ อุ้ยเจ้าของบ้านเจ้าของบ้าน
อยู่ไหนอยู่ไหน
เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้าน เจอเจ้าของบ้าน
อยู่ไหน ไหนอะ
เดินไปดูดินะมาเดี๋ยวพาไปทำความรู้จัก
โอ๊ย โอ๊ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ๊ยกูแบบ
เพื่อนเก่าดุยเองแหม
ขำไม่ไหวแล้วอะ
คนกันเองทั้งนั้น ไปทางไหนวะ อุ้ยนี่ไงเจ้าของบ้านเห็นยังเดินเนี่ยอยู่ในประตูเนี่ย เห็นยัง
มึงมาแล้ว
ไอ้อะไรเนี่ย
อะไร
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อนวิ่งทำไม ไปหากุญแจเร็ว ไปประตูโน้นก็ได้
ก็เมื่อกี้เหมือนมันจะเดินออกมา
เออไปปิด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 ไปปิดให้แล้วครับปิดให้แล้วอุ้ยกระตุก
ปิดตัว
ปิดให้แล้วครับปิดให้แล้ว โอเคหากุญแจหากุญแจไม่ต้องเดินตามก็ได้ หากุญแจก่อนแหมเอาว่าใจร้อน
ตาเดียวพอนะ จะจบตาไหมก่อนกูเนี่ย
เฮ้ยมันขึ้นไปไหนชั้นไหนไม่เอาเราหาชั้นนี้ก่อนชั้นนี้ยังหาไม่ได้หาเลย
โอ๊ย ไอ้ขำไม่ไหวแล้ว
อุ้ยใครเปิดประตู
เฮ้ยเสียงนี่เสียงเปิดประตูอะ
อะไร
ไอ้ป่าแล้วเจ้าของบ้านมาแน่เลยอย่าดันกันตรงนี้ดิ
เฮ้ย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 นึงใครเปิดประตูอะ
เจ้าของบ้านแน่เลยเปิดมาหาเรา
โอ๊ย
ไหนวะ
เฮ้ยมึงสลับตุ๊กตากันได้ปะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมาจริงปะเนี่ยปิดตู้ปิดตู้ก่อนดิอ้ายอย่าวิ่งวิ่งไปไหน
เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าวิ่ง
ไปไหน
ไปไหนแล้ว
ไปไม่ได้ ประตูตันหมดเจ้าของบ้านยังไม่โกรธไม่เป็นไร
เมื่อไหร่จะจบตาเนี่ย
เขาจะเดินมาทักทายเปล่าไปทักทายเขาหน่อยสิ
<chuckles> มึงก็ไปชักดิ <chuckles>
เจ๊ไปคุยไง
<chuckles>
บอกมาเยี่ยมบ้านเฉยๆทำไมไม่เห็นกุญแจเลยวะ
ทำไม ถือ
ก็ไม่แปลกหรอกหาคนเดียว
<laughs> ช่วยหาอยู่นี่ไง
โอ
หาซะหน่อยกุญ้แจ
ย
ช่วยหา
แหมเออ
ปวดฉี่อ่ะ
ปวดฉี่เฉยเลย
<chuckles>
อุ้ยอุ้ยใครขำ
พี่แล้วเสียงอะไร
น้องน้องขำ น้องที่ถือในมือมีชีวิตนะ รู้ไหม
แล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรเปิดตัว
โอ๊ย
นี่ไงน้องอยู่ในนี้ น้องอยู่ในห้องนี้เยอะๆต้องหากุญแจไข
ไอ้เหี้ยหาว่ะ
ทำไมหากุญแจไม่เจอเลยวะ
<chuckles>
กูเจอแต่คนเดินตาม ไม่รู้ทำไม
<laughs>
ไม่เห็นกุญแจอุ้ยชิบหายแล้วเจ้าของบ้านโกรธเจ้าของบ้านโกรธปิดไฟ
เสียงอะไรเนี่ยเสียงอะไรเนี่ย
อะไร
ใครมีตุ๊กตาใครมีตุ๊กตา
อะไร
กูมี
ช่วยด้วย
<laughs>
เสียงอะไรเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
มึงเอาไป
มึงกูต้องทำยังไงกูไม่กล้าหันหน้ากูไม่กล้าหันหลังไปอ่ะ
รอ
มึง
เจสซี่เจสซี่ตุ๊กตาเตรียมเลยเจ้าของบ้านโกรธแล้ว
กู ไม่มีตุ๊กตา
อยู่ไหนอะ
ดิ ไม่ใช่เจสซี่ดิเจสุรี
กูไม่มีตุ๊กตา
เจสซี่อย่านะแบบนี้
ช่วยไม่กล้าหันหลังอ่ะ
มึงมันมืด เราต้องปิดไฟฉายปะเนี่ย
แล้วกูก็เดินไม่ได้ กูโดนบล็อก อะไรกันครับเนี่ยมาแล้วเจ้าของบ้านมาปิดไฟ มาแล้วหุ่นเจ้าของบ้านบินไปนู่นแล้วเห็นเปล่า
มึงปิดไฟดิ
ไม่กล้าหันหลังอ่ะ
ปิดไฟดิปิดไฟก่อนคลิกขวา เออปิดไฟก่อน
ไอ้เหี้ยพี่ของมันก็หมดสิ
ก็มืดไงเดี๋ยวตัวของบ้านเห็นไฟ
เดี๋ยวมันเห็น
โอ้เสียง โอ้ยโอ้
มึงปิดไฟกันเหรอ
ย ปิดไฟเดี๋ยวเปิดทำไม
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วถ้าเปิดมาแล้วมันตุ้งแช่อะ
ไม่ตัวมันจะมีไฟเจ้าของบ้านมันจะถือไฟฉายวิ่งไล่
ไอ้เหี้ยกูกลัว แป๊บนึงกูไม่กล้ามองอ่ะมันจะมีอะไรมาข้างหน้าปะเนี่ย
เปิดไหมเปิดเดี๋ยวดุยเปิดดูให้
นี่ไงเปิดอยู่
เอามา
แล้วเสียงเฮียอะไร
เราต้องต่อแถวใครมีตุ๊กตา
มึง
ไม่ม
มึงกูไม่อยากีถือตุ๊กตา
อะไร
อ่า
จนเ
อ่าจะเก็บตัวนี้ไปเจซีเก็บตัวขาวไป
ไม่เอาเก็บทำไมอ่ะต้องยื่นให้มันปะเนี่ย
ไม่เอาตัวเนื้อมาเดี๋ยวดุยถือเอง
นั่งยังไงอะ
ไม่คนที่มีคือไอ้ไม้
กดเมาส์กลางกดเมาส์กลางไม่ตัวนั้นเราต้องถือไปตัวนั้นเดี๋ยวมันหนี
เชี่ยใครหัวเราะอ่ะ
ในน้องหัวเราะไง
ตา
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวขอดูคอนอุ๊ย มายังอ่ะขอดู control ก่อนเอาอะไรให้วะ กดอะไรยื่นให้วะ อ๋อกดคลิกซ้ายโอเคมาเดินตามมาเดี๋ยวจัดการให้เจ้าของบ้านนะกดแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
มึงปวดฉี่อ่ะ
<chuckles>
ถ้าได้ยินเสียงบอกนะ
มึงกูปวดฉี่
อ้าวไปหลบมุมก่อนเจ๊จะฉี่
เดินถอยหลังทำไมเนี่ย
ก็เจ๊จะฉี่ไปหลบก่อน
ใครมา
ไหนอะอ๋อไปฉี่
ใครมา
จะไปฉี่ไหมเนี่ย อุ้ยมาแล้วมาแล้วหลบหลบหลบ
เปล่าปวด อุ๊ยมาแล้วเหรอ
เจ๊อย่าบล็อกทางดุยเดี๋ยวดุยให้ตุ๊กตาไม่ได้
ปิดไฟปิดไฟ
ดุยติด
อะ
อยู่ข้างหลังเจ๊นั่นน่ะติดออกไม่ได้
อยู่ข้างหลังเหรอ
อันนี้เดี๋ยวตุ๊กตาไปให้เขาเดินตามมา ถ้าได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์นี่ เจ้าของบ้านนะ เสียงเหมือนมอเตอร์ไซค์หน่อย
เชี่ยอะไรเนี่ย
ไปไหนแล้วอยู่ข้างหลังกันใช่ไหมนะ มาแล้วได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ยัง
ใช่
วุ้มวุ้มวุ้มเครื่องแน่นด้วย
เฮ้ย
เจ๊ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ไหมเนี่ย
ได้ยิน
เป็นอะไรกันเดี๋ยวไปจัดการให้โอ้เจ้าของบ้านรู้จักกันดี
ต้องเปิดไฟได้ยังอ่ะ
เปิดได้เนี่ยมาเลยมีตุ๊ก
เฮ้ยมีเสียงมอไซค์อ่ะ เฮ้ยลงไปกันแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ไหนว่ามายังมายังมันมายังวะ
เฮ้ย
มันมาแล้วทางขวานี่มันกำลังจะขึ้นมาแล้วโอ้โหรถ
เฮ้ยไก่อยู่ตรงไหน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เหี้ยมาแล้วอ่ะ
แหมเป็นไงโถเห็นเจ้าของบ้านใจดีเอาตุ๊กตาให้ก็จบแล้วไปเร็ว
แล้ว
เฮ้ยแล้วมึงไปไหน
ไปเร็ว
แล้วกูไม่
อะ
ลงสิรีบลงสิ
กล้าเดินมานะมึง
เร็วลงมา
มึง
เจ๊ลงมา
รอกูด้วยดิแล้วมึง
เร็วเร็ว
มันยืดนะ
เร็วเดินตรงมาเร็วเขาใจดีเขาใจดีแล้ววิ่งลงมาต้องวิ่งขึ้นไปรับอีก
มึง มึง ไปไหนกันแล้วเนี่ย
มาเร็วมา เราต้องรีบหาตุ๊กตาเนื้อตอนนี้เราไม่มีตุ๊กตาเนื้อเลย
ตายแล้วมันมาตรงนี้แล้วมันขึ้นมาทำไมอะ
มานี่สิ วิ่งมา
มึงเดี๋ยวมันช่วยด้วยขึ้นมา
เขามารับแขก เขามารับแขกเฉยๆ
มึงวิ่งผ่านมาเลย
มึงกูอยู่ข้างบนฮัลโหล
วิ่งผ่านมาเลย
ฮัลโหลมันขึ้นมาแล้วไอ้เหี้ยกูออกเกม
วิ่งผ่านมาเลย
เนี่ย
วิ่งผ่านไปเลย
ไม่กล้าดูอ่ะกูออกเกม
อะไรครับนี่ โอ๊ย
มันวิ่งขึ้นมา
โอ๊ย
โอ้ขำไม่ไหว
มันวิ่ง